แกขอ recap ทั้งน้องฟรีนน้องเบกกี้ที่ได้เห็นด้วยตาเนื้อเมื่อวานนี้เนาะคือวันนี้เพิ่งจะกลับมาถึงบ้าน ก็เลยเพิ่งจะได้มา recap นะ คือจะบอกว่าทั้งคู่อ่ะตัวเล็กมาก ตัวเล็กกระปุกกระปิกเลยแบบน่ารักมากเขาน่ารักแบบมินิอ่ะ size mini แบบน่ารัก แล้วยืนข้างกันคือแบบว่าส่วนสูงก็ใกล้ๆกันเนาะแล้วก็ใส่รองเท้าแบบส้นแบนอะรองเท้าทรงบัลเล่ต์อย่างนั้นอะคือไม่ได้ใส่ส้นสูงอะไรคือแบบส่วนสูงปกติเลยคือตัวเล็กน่ารักมาก น้องเบกกี้อะคือน่ารักเหมือนตุ๊กตา แล้วแบบ ฉันอะไปสัมภาษณ์ใช่ไหมฉันก็บอกว่าน้องฟรีนน้องเบกกี้อย่างเงี้ย แล้วน้องก็แบบก็ขานอะเสียงอะน่ารักมากน้องก็คือแบบหน้าตาคือลูกครึ่งอยู่แล้วเนาะหน้าก็จะแบบว่ามีความแบบกลมๆหน่อยตัวเล็กๆน่ารักมากคือน่ารักแบบเหมือนที่เขาเปรียบเทียบว่าเหมือน feel แป้งเด็ก เหมือนตุ๊กตาที่พอบีบแล้วจะมีเสียงปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บเป็น feel แบบว่าถ้าเดินแล้วจะมีเสียงปิ๊บปิ๊บปิ๊บไหมอย่างเงี้ยคือเปรียบเทียบเหมือนอย่างนั้นความน่ารักของน้องเบกกี้ส่วนมาในฝั่งน้องฟรีนน้องฟรีนเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเป็นฝ่าย entertain ถูกต้องไหมเขาก็จะมีความแบบว่าขี้เล่นเป็นกันเองเขาจะดูสบายๆแบบเวลาถามอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเป็น feel เมาท์มอยอ่ะเป็น feel เมาท์มอยเป็น feel แบบว่า relax อะแกคือถ้าได้คุยกับน้องฟรีนน้องเบกกี้อ่ะคือเราจะไม่เกรงมากเหมือนเขาจะทำให้บรรยากาศสบายๆน้องฟรีนเนี่ยเป็นคนที่แบบทรงหน้ารูปไข่เนาะแกทรงหน้ารูปไข่อ่ะจะเป็นทรงที่แบบว่าแต่งหน้าไปโทนไหนมันก็คือได้อะนึกออกไหมแล้วคือเขาจะมีทั้งความเท่ความสวยความน่ารักในคนเดียวกันน่ะ น้องฟรีนจะมีความแบบจมูกกลมๆใบหน้ารูปไข่ตาโตๆตาแบบกลมๆแบบเนี้ยคือแบบว่า น่ารักอะแล้วมันจะมีจังหวะที่เหมือนเวลาเราถามคำถามใช่ไหม <laughs> ถามน้องเบกกี้ช่วงถามน้องเบกกี้เสร็จ แล้วเหมือนถามไปอย่างนึงอะแต่น้องเบกกี้อะเหมือนจะเข้าใจไปอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าคำถามเรายาวเกินแล้วด้วยความภาษาไทยอะเนาะแล้วน้องฟรีนก็เลยว่าพยายามแปลให้อีกหนึ่งรอบ <laughs> เหมือนว่าอธิบายคำถามนั้นของฉันอีกหนึ่งรอบ <laughs> ให้น้องเบกกี้ฟัง ทีนี้ก็เลย get โอเคก็เลยตอบได้คือเป็น feel แบบว่าสองคนนี้ก็แบบว่าช่วยกันเนาะช่วยกันแบบว่า คนนึงไม่เข้าใจคนหนึ่งก็มาช่วยแปลอะไรเงี้ยแล้วมันน่ารักมากแกคือแบบ มันเป็นความ partner อ่ะเขาอยู่ด้วยกันมาตลอดเนาะอยู่กันมานานแล้วก็เข้าใจกันแล้วแหละว่าเนี่ยน้องเบกกี้กำลังพูดแบบเนี้ยคืองงแล้ว <laughs> อันนี้คือเริ่มไม่ get แล้วเริ่มไม่ใช่แล้วนะคะ น้องฟรีนก็จะเข้ามาช่วยละช่วยแบบว่าอธิบายอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นความน่ารักที่เราเห็นตรงหน้าคือแบบดีอะแกดีมากคือก็นั่นแหละ อันนี้คือโมเมนต์ที่ฉันเห็นความน่ารักของทั้งสองคนใช่ไหม คือปกติฉันก็คือดูซีรีส์น้องฟรีนน้องเบกกี้อะตลอดทุกเรื่องไม่เคยพลาด อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่จะต้องติดตามดูอย่างแน่นอนสำหรับบ้านวาทินวณิชนะคะ หรือว่า Project 4 Element เนาะซึ่งน้องฟรีนน้องเบกกี้เนี่ยเล่นในเรื่องที่ 3 นะคะ ก็คือเสน่หาวายโยเนาะน้องฟรีนเป็นหมวดลม แล้วก็น้องเบกกี้เป็นเจ้าหญิงบลู เดี๋ยวเราไว้รอติดตามกันเลยนะคะ เขากำลังจะเปิดกล้องตามมาเร็วๆนี้ ใครรอเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยแล้วเดี๋ยวอีฟอ่านเหมือนเดิมค่ะ